กลับมาเกาะติดสถานการณ์การเมืองครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมข่าวของเราด้วยนะครับ ดีลลับเกมลึกมิตรต่างพรรคขวางก้าวไกลยึดเบ็ดเสร็จ การเมืองเรื่องตั้งรัฐบาลยามนี้ดูเหมือนจะลงตัวแต่หากจับสัญญาณให้ดีล้วนมีปัจจัยแทรกซ้อนและเกมซ่อนเงื่อนหลายชั้นซึ่งเกือบทุกทางสิ่งที่จะจบได้ต้องได้รับความร่วมมือจากมิตรต่างพรรคเป็นความเห็นที่ตรงกันของแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลที่สะท้อนต่อข้อยุติแบบไม่สะเด็ดน้ำของโควต้าประมุขสภานิติบัญญัติแม้คนในวงเจรจาจะเห็นร่วมกันว่าประธานสภาคือสิทธิ์ของพรรคอันดับหนึ่งคือก้าวไกลจะเสนอชื่อบุคคลให้ดำรงตำแหน่งส่วนรองประธานสภานั้นเป็นสิทธิ์ของพรรคอันดับสองคือเพื่อไทย ทว่าสสนอกวงโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยส่งสัญญาณไม่เห็นด้วยเช่นอดิศรเพียงเกตสสบัญชีรายชื่อที่บอกเจตนาอย่างชัดแจ้งว่าเพื่อไทยควรได้ตำแหน่งประธานสภาเพื่อให้เกิดการถ่วงดุลในฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติ สิ่งที่เป็นความเคลื่อนไหวในพรรคเพื่อไทยขณะนี้ถูกจับตาว่าจะเป็นเกมซ่อนกลเพื่อดันพ่อมดดำสุชาติตันเจริญสสบัญชีรายชื่อขึ้นสู่เก้าอี้ประมุขสภาตามที่เจ้าตัวตั้งประสงค์ไว้หรือไม่เมื่อมีสัญญาณการข่าวจากสภาระบุว่าให้ทำข้อมูลร่างคำแถลงแสดงวิสัยทัศน์ต่อสภาไว้แล้วขณะที่ฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลที่ต้องการให้ตั้งรัฐบาลได้โดยเร็วประเมินเนื้อเรื่องว่าหากเพื่อไทยพรรคร่วมรัฐบาลอันดับสองเบี้ยวตำแหน่งประธานสภาย่อมส่งผลต่อการจัดตั้งรัฐบาลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะตามขั้นตอนหลังจากรับรองสสแล้วต้องเลือกประธานสภาและรองประธานสภาก่อนต่อด้วยนายกรัฐมนตรีต่อประเด็นนี้คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยเห็นตรงกันกับวันมูฮัมหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคประชาชาติที่จะทำให้การตั้งรัฐบาลของฝั่งประชาธิปไตยซึ่งประชาชนฝากความหวังไว้จะไม่ราบรื่นและนอกจากไม่ราบรื่นแล้วจะสร้างความยากเย็นในการเดินหน้าร่วมกันในหลายเรื่อง คุณหญิงสุดารัตน์ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในวันที่รายงานตัวต่อสภาว่าพรรคอันดับหนึ่งและพรรคอันดับสองต้องคุยกันให้จบเสียสละเพื่อส่วนรวมตกลงกันให้จบถ้าโหวตแข่งกันในฝ่ายประชาธิปไตยจบเห่แน่นอน เพราะอย่าลืมว่านอกจากประธานสภาแล้วยังมีเรื่องระหว่างทางที่ต้องขับเคี่ยวทั้งโควต้ารัฐมนตรีที่เพื่อไทยและก้าวไกลจับจ้องกระทรวงเกรด เอ และหน่วยงานที่จะขับเคลื่อนงานการเมืองได้ในอนาคต ทางด้านอาจารย์วันนอร์ฐานะอดีตประธานรัฐสภาในช่วงปี สองพันห้า ร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม พูดเช่นเดียวกันว่าการเลือกประธานสภาหากมีชื่อเดียวไม่เป็นปัญหาแต่หากมีคู่แข่งต้องลงมติลับหากมีปัญหาขึ้นและปล่อยให้สสฟรีโหวตถือเป็นความไม่ปกติและจะเกิดปัญหาตามมา เหตุที่อดีตประมุขนิติบัญญัติอ่านกระดานการเมืองว่าจะเกิดปัญหาเพราะจะทำให้เกิดความบาดหมางทางการเมืองที่อาจสั่นคลอนเสถียรภาพของรัฐบาลฝั่งประชาธิปไตยได้ในอนาคตเหมือนกับหลายเหตุการณ์ทางการเมืองที่ผ่านมาโดยเฉพาะเกมเบ่งแข่งกันใหญ่ที่สุดท้ายแล้วจะกลายเป็นความขัดแย้งในวงรัฐบาลและร่วมงานกันไม่ได้ในที่สุดอันหนึ่งในประเด็นที่ถูกวิเคราะห์ว่ากรณีพรรคเพื่อไทยไม่อาจปล่อยให้ประธานสภาเป็นของก้าวไกลที่คนเพื่อไทยตีความหมายคือถ่วงดุลอำนาจกับก้าวไกลสมมติฐานของเรื่องนี้มีอยู่ว่าหากข้อตกลงพรรคร่วมบรรลุชูพิธาลิ้มเจริญรัตน์ฝ่าด่านสวได้เกินสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงขึ้นเป็นนายกได้คืออำนาจบริหารอยู่ในมือก้าวไกลและยิ่งควบตำแหน่งประธานสภาจะทำให้ได้อำนาจเบ็ดเสร็จทั้งสภาและทำเนียบรัฐบาล เท่ากับถวายพานให้ก้าวไกลแผ่ขยายอำนาจไปทุกองคาพยพและกลายเป็นงานยากของศึกเลือกตั้งครั้งต่อไปรวมถึงเป็นจุดเสี่ยงของพรรคการเมืองที่ส่อสูญพันธุ์หลังจากนี้กลเกมในสภาหากเข้าคู่กับฝ่ายบริหารจะถือเป็นตัวประคับประคองกันไปเหมือนยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ได้ชื่อว่าสภาเป็นเรือเหล็ก นอกจากนั้นในฝั่งก้าวไกลตามที่ประกาศในหลายเวทีว่ามีเจตนาที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศผ่านการแก้ไขระเบียบรวมถึงผลักดันร่างกฎหมายซึ่งมีบางฉบับที่พรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันไม่เห็นด้วยเช่นการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ไม่ยกเว้นหมวดหนึ่งและหมวดสองแม้สสพรรคอื่นหรือแม้แต่สสพรรคร่วมรัฐบาลประกาศจุดยืนไม่เอาด้วยแต่ในแง่ของการปฏิบัติใช่ว่าจะทัดทานหรือคัดค้านผ่านเสียงโหวตในสภาได้ง่ายอย่าลืมว่าหากก้าวไกลมีอำนาจบริหารเกมที่อาจถูกยกมาต่อรองคือยุบสภาซึ่งเป็นอำนาจตามรัฐธรรมนูญของนายกรัฐมนตรีย่อมอาจกลายเป็นสภาพที่สสพรรคร่วมรัฐบาลกลืนไม่เข้าคายไม่ออกดังนั้นเกมตั้งศูนย์ถ่วงการแผ่ขยายอำนาจของก้าวไกลจึงถูกอ่านและ set up ขึ้นโดยอาศัยความร่วมมือและเห็นดีด้วยจากมิตรการเมืองที่แม้อยู่ฝั่งตรงข้ามแต่สามารถเปิดโต๊ะดีลกันได้ส่วนชื่อของสุชาติตันเจริญที่ถูกชูขึ้นมานั้นเอาเข้าจริงไม่ใช่การโยนหินถามทางแต่คือเรื่องที่ถูกเซตขึ้นมาแล้วเช่นกัน โดยมีความเป็นไปได้ว่าสุชาติจะเป็นประธานสภาที่เกือบทุกขั้วเกือบทุกข้างยอมรับแต่นาทีนี้จะเล่นเกมเนียนอย่างไรเพื่อไม่ให้ขยายวงไปสู่การแตกหักทางการเมืองกับพรรคก้าวไกลและมวลชนด้อมส้มอีกประเด็นในเรื่องราวเกี่ยวกับการเมืองที่น่าสนใจครับฉากรบสสค่ายเพื่อไทยฉากจบคนแดนไกล การตัดสินใจทางการเมืองรอบนี้ของเจ้าของค่ายสีแดงเดิมพันจะสูงลิบกว่าทุกครั้งเพราะมีโจทย์ใหญ่คือการกลับบ้านที่พอๆกับชะตากรรมของพรรคที่เป็นอำนาจต่อรองของตระกูลเวทีเปิดใจสสพรรคเพื่อไทยกลางงานสัมมนาวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงถามตรงตอบตรงกับผู้บริหารพรรคที่หลายกลุ่มเตรียมคำถามเรื่องตำแหน่งประธานสภามาซักถามแกนนำ หลังระบายอารมณ์ค้างคากันเสร็จสรรพแต่กลับไม่ได้ข้อสรุปเกี่ยวกับโควต้าประธานสภาว่าจะเป็นของเพื่อไทยหรือก้าวไกลที่จะได้ครองตำแหน่งประมุขฝ่ายนิติบัญญัติโดยสสค่ายสีแดงร้อยละเก้าสิบไม่เห็นด้วยหากต้องประเคนเก้าอี้นี้ให้กับขุนพลก้าวไกลเนื่องจากพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ได้สิทธิ์เก้าอี้นายกรัฐมนตรีในฐานะพรรคชนะที่การเลือกตั้งอยู่แล้วแม้จะมีการยกเหตุผลต่างๆนานาโดยเฉพาะเรื่องการถ่วงดุลอำนาจการบริหารประเทศแต่เนื้อในของสสค่ายสีแดงคือความเจ็บแค้นที่ต้องพ่ายการเลือกตั้งให้พรรคสีส้มที่ยังสุมอยู่เต็มอกความเห็นที่ไม่ลงรอยในพรรคเรื่องนี้แม้ฉากหน้าผู้บริหารพรรคจะเล่นบทยื่นไมตรีพรรคร่วมพร้อมกับรอมชอมลูกพรรคแต่บรรดานักรบในพื้นที่ที่เจ็บตัวเจ็บใจพร้อมจะแตกหักบรรยากาศในวงสัมมนาตัวแทนสสกว่าสิบคนตั้งธงสอบถามความคืบหน้าการเจรจาของทีมเจรจาเพื่อไทยกับทีมเจรจาก้าวไกลโดยภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยชี้แจงว่ายังไม่ได้มีข้อสรุปใดๆออกมาต้องเจรจากับก้าวไกลอีกครั้งเพื่อให้ได้ข้อตกลงร่วมกันจากนั้นบรรยากาศที่ประชุมได้เปิดฉากแบบไร้สคริปต์ด้วยท่าทีแข็งกร้าวยอมหักไม่ยอมงอยืนยันไม่ยกเก้าอี้ประธานสภาให้ก้าวไกลเด็ดขาดเนื่องจากเกรงว่าอีกฝ่ายจะเล่นบทพระเอกขี่คอจนเพื่อไทยกูไม่กลับจึงยอมเสี่ยงที่จะหักเพื่อรักษาการนำของพรรคเอาไว้ ที่สำคัญบรรดาสสเพื่อไทยมองว่าหากพรรคได้แสดงฝีมือในการบริหารประเทศและสามารถพลิกฟื้นเศรษฐกิจให้กลับมาได้ประชาชนจะกลับมาศรัทธาเพื่อไทยอีกครั้งตรงกันข้ามหากยอมถอยให้ก้าวไกลโอกาสจะกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งแทบมองไม่เห็นทาง ขณะเดียวกันกับบรรดาสสของพรรคมองว่าสิบล้านเสียงที่เลือกเพื่อไทยเพราะต้องการให้พรรคเข้ามาบริหารประเทศไว้ใจในฝีมือที่พิสูจน์ผลงานมาตั้งแต่ยุคไทยรักไทยพลังประชาชนจนกระทั่งมาถึงเพื่อไทยที่มีผลงานโดนใจประชาชนมาโดยตลอดดังนั้นพรรคควรมีจุดยืนเพื่อรักษาการนำของตัวเองเอาไว้ ปฏิบัติการนี้จึงถือเป็นการส่งสัญญาณถึงผู้มีอำนาจหลังฉากพรรครวมทั้งทีมสายตรงที่หวั่นเกรงว่าจะโดนกระแสถาโถมจนไม่กล้าตัดสินใจทางการเมืองอย่างไรก็ตามท่าทีผู้บริหารพรรคที่รับฟังความคิดเห็นของสส โดยไม่ตอบโต้เพื่อไม่ให้ปัญหาลุกลามจนเกิดการตั้งกลุ่มต่อต้านที่สำคัญสถานะของผู้บริหารพรรคเองก็ไม่มีอำนาจในการตัดสินใจเพราะรู้กันอยู่ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังต้องขึ้นอยู่กับผู้กำกับหลังฉากแต่ที่ต้องออกมาเปิดเวทีทำความเข้าใจกับสสก็เพื่อสร้างบรรยากาศการทำงานหลังจากสถานการณ์อึมครึมเปิดรับฟังความเห็นแบบประชาธิปไตยที่สามารถเห็นต่างกันแต่อยู่ร่วมกันได้ให้เกิดขึ้นหากย้อนประวัติศาสตร์ทางการเมืองจะพบว่าผู้มีบารมีนอกพรรคที่อยู่ฉากหลังในการชี้เป็นชี้ตายเพื่อไทยในทุกครั้งตั้งแต่การหักสมัครสุนทรเวชโดยส่งสมชายวงศ์สวัสดิ์นั่งนายกรัฐมนตรีฉากสนับสนุนยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั่งนายกรัฐมนตรีฉากเขี่ยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ผลพรรคเพื่อไทย ดังนั้นเบื้องหลังการเจรจาไม่ว่าเก้าอี้ประธานสภาหรือดีนายกรัฐมนตรีย่อมต้องผ่านการตัดสินใจของคนแดนไกลเป็นหลักที่สำคัญการตัดสินใจทางการเมืองรอบนี้ของเจ้าของค่ายสีแดงเดิมพันจะสูงลิบกว่าทุกครั้งเพราะมีโจทย์ใหญ่คือการกลับบ้านที่พอๆกับชะตากรรมของพรรคที่เป็นอำนาจต่อรองของตระกูลทั้งหมดคือการเกาะติดสถานการณ์การเมืองในช่วงนี้ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บางกอกบิสนิวส์ ดอท คอม ครับ